สวัสดีครับผมกบนาครับ มื้อนี้ครับไม่ใช่มื้อนี้แหละ ตอนนี้ครับผมกำลังวางสายจากเฮียตี๋ครับ เฮียตี๋ครับ อันนี้คือไม่ใช่เลขลับวงในนะครับไม่ใช่เลขสายตรงแต่ว่าเป็นเลขส่วนตัวของเฮียตี๋ คือ แฟนเราครับซ้อเพิ่นฝัน ซ้อนี่คือเราฝันเนี่ยหลายรอบครับเลขเข้าหลายรอบเลยครับเขาทั้ง2ตัวทั้ง3ตัว นี่คือเลขความฝันของซ้อครับเมียของเฮียตี๋เราฝันว่า เราได้ไปออกรถป้ายแดงครับไปออกรถป้ายแดง ทะเบียนรถแบบจังๆนะครับทะเบียนรถคือ ซ้อแกจำทะเบียนรถได้ชัดเป๊ะเลย ซ้อครับเพิ่นฝัน 2-3 วันที่แล้วนี่ครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นเนี่ย รถมันห้างในความฝันได้คือรถมันห้างแล้วก็ไปหารถใหม่ครับเพื่อที่จะเอามาใส่ เพื่อเดินทางครับเรากับไปดูรถในโชว์รูมครับในความฝันคือไปคนเดียวครับไม่ได้ไปกับเฮียตี๋เราบอกว่าเราไปคนเดียวครับ เราก็ถือเงินสดครับไปดูรถในโชว์รูม เราไปเบิ่งรถ4ประตูครับ4ประตูสีแดงเราบอกว่าในความฝันนี่คือ มันมีคันเดียวที่จอดอยู่ครับสีแดงๆเราก็เลยบอกว่าเราไปเอาคันนี้ครับ ไปเอาคันนี้แล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็เขาใส่ป้ายทะเบียนให้ บัตรพอใส่ป้ายทะเบียนไหนครับแล้วก็ขับรถออกมาเลยครับขับรถมาที่ ร้านเราครับขับมาจอดไว้ ซึ่งเฮียตี๋ครับเป็นคนถามว่าไปเอารถจากไสมาซอก็เลยตอบกับเฮียตี๋ว่า ไปซื้อมา แล้วก็ พากันเจิมครับในความฝันมันว่าพากันเจิมเองไหนไม่ได้เอาไปเข้าวัดเลยครับเพิ่นว่าเพราะว่า ช่วงที่ว่าเฮีย ซอครับเพิ่นฝันน่ะคือ มันเป็นประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองเนาะ ก็คือเราบ่ได้ไปเจิมครับในความฝันเรากับพากันเจิมเองครับผูกแขนผูกหยังนะครับแต่ที่แน่คือซอขับมาจอดอยู่ที่ ร้านของซอเองครับทะเบียนรถนะครับที่ว่าซอเราเห็นในความฝันรถป้ายแดง4ประตู รถป้ายแดงแล้วก็รถ4ประตูก็สีแดงครับทะเบียนรถครับคือ9711ครับ9711นี่คือทะเบียนรถป้ายแดงของซอครับในความฝัน ผมก็เลยถามกับเฮียตี๋ว่าเฮียครับงวดเมื่อกี้มันออก66งวดนี้มันสิมาเลขเบิ้ลนี่บ่ผมก็เลย ถามเราครับเฮียก็บอกว่า บ่ฮู้แล้วเราวะ แต่ว่าความฝันของซอครับส่วนใหญ่จะเข้านะครับ บ่แน่นะครับเนาะถ้าไม่มา711หรือ911หรืออาจจะเป็น971ก็ได้นะครับเนาะระวังครับ11อาจจะเป็น7ก็ได้ครับอาจจะเป็นเลขเบิ้ลก็ได้งวดนี้แต่ว่าหลายๆคนครับงวดนี้เลขเบิ้ลก็มีหลายคนเลย โบแน่เนาะเพราะว่ามันออกเลขเบิ้ลแล้วมันอาจจะมาเบิ้ลอีกรอบหนึ่งก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะไม่อยากให้มันออกห่างไกลครับอาจจะมาเบิ้ลก็ได้ แต่ว่าเลขวงในของเฮียตี๋ครับที่เราให้มาล่าสุดนะครับตั้งแต่ต้นงวด เราให้มามีแต่ศูนย์ มีแต่ศูนย์แต่ซ้อครับฝัน มันมีแต่ เบิ้ล ผมบอก ก่อนนั้นนะครับว่าเลขเฮียตี๋ครับแกได้มา เน้น2ตัวเนาะ ผมอ่ะมั่นใจเลยครับต้องเป็นเลขล่างถ้าไม่เลขล่างก็บนแท้ๆล่ะเราให้มาย่ำไหนครับเน้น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 ออกเลขล่างตลอดเลย แต่งวดนี้ครับเลขความฝันของซ้อครับอาจจะเป็นเลขบนก็ได้ อย่าลืมครับอย่าลืมไปตัดเล่นแค่9711นะครับเนาะ9711ถ้าตัดเล่นก็เป็น971 711หรือ911ครับ11มันก็เคยออกนะครับเนาะ ปีใดว่า ประมาณต้นปีบ่หรือปีที่แล้วครับมันออก411ครับ811ก็เคยออกนะครับเนาะผมเคยไปเฮ็ดคลิปอยู่ วัดหลวงปู่เครื่องครับ งวดนั้นครับผมไปจุดธูปขอหลวงปู่เครื่องได้811ครับเลขออก811ครับ ช่วงนั้นที่ว่าผมกำลังเริ่มเฮ็ดคลิปเลขใหม่ๆครับก็เลข3ตัวครับ มันอาจจะออกอีกรอบนึงบอนะครับ11เนาะ งวดนี้บอแน่นะครับอาจจะออก711 91ก็ได้ แต่ว่ามันเป็นเลขเบิ้ลนะครับส่วน ผมก็เลยถามว่า แล้วเลขวงในของเฮียนี่มายัง ผมก็ถามเนาะมื้อนี้ที่ว่าผมนั่งอยู่นี่คือวันที่10แม่นบ่วันที่10ครับเฮียเพิ่งคุยกับเฮียแล้ว แป๊บหนึ่งครับเพราะว่าแกก็บ่ค่อยว่างปานใดครับคือขายของครับตั้งแต่เด็ก จนฮอด ค่ำใช่ไหมครับแกคุยกันแป๊บหนึ่งครับแต่เลขวงในครับเลขวงในสายตรงก็คือยังไม่ได้ครับเดี๋ยวน่าจะรออีกประมาณสัก2วัน3วันครับเพราะว่าแกบอกว่าถ้าได้ก็คือเดี๋ยวจะมารอให้เร็วที่สุดครับ แต่ส่วนใหญ่ครับของวงในนี่คือน่าจะ วันที่15ครับ ผมจะเอาลงก่อนวันที่15อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเอาลงวันที่16นี่คือจะไม่ทันครับ แต่ว่าบางคนนะครับเนาะบางคนอาจจะไม่รู้จักเฮียตี๋อาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่ครับผมต้องบอกไว้ก่อนครับว่าเลขวงในจากเฮียตี๋ครับบางคนบอกว่า บ่ฮู้จักและกับมันเข้าจริงๆบ่ ผมไม่สามารถตอบได้ครับว่าเข้าจริงไหมแต่หลายๆคนครับ ถ้าฟังอยู่ครับผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะตอบแทนผมได้ครับว่าเข้าจริงไหม ผมก็ กล้าเหมือนกันครับกล้าว่าคือแกให้มาเลขมาครับมันไม่น่าออกมันก็ออกจริงครับแล้วก็ออกหลายงวดหลายรอบมาแทบจะทุกงวดก็ว่าได้ครับเลขวงใน แต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้คือ ผมติดงานศพพ่อก็เลยไม่ได้คุยกันครับแต่เฮียตี๋แกก็ไปถูกเลขล่าง66เพราะว่าแกก็ซื้อเลขฝาโลงพ่อผมคือ69หรือ66นะครับแกก็ถูกจากตรงนั้นครับส่วนเลขวงในเนาะผมก็บ่ได้ถามว่าเลขวงในเนี่ยคือแกได้มาไหมหรือไม่ได้มาผมถามแล้วว่าแกก็ไม่ได้ไปเอานะครับเลขวงใน เพราะว่าแกก็เห็นว่าผม บ่ว่างและก็ยุ่งแกก็ไม่ได้ไปเอาเหมือนกันครับ เฮียนี่ก็คือปกติแกขาขายแกก็วุ่นวุ่นวุ่นกับร้านอยู่ของเราอยู่แล้วครับบางทีแกก็ไม่ได้ไปเอาเหมือนกันครับ งวดนี้แกก็ให้มาแล้วครับรอบหนึ่งเดี๋ยวรอลุ้นโค้งสุดท้ายเลขลับวงในจากเฮียตี๋ ทั้งของเฮียตี๋ทั้งของพี่นภาพรครับเดี๋ยวรอลุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะกขอโทษขออภัยครับอาจจะได้ยินเสียงไม่ชัดเจนนะครับนะอาจจะได้ยินเสียงรถครับเพราะว่า ข้างนอกครับเป็นถนนใหญ่ครับกรถอาจจะแล่นเร็วแล้วก็เสียงดังหน่อยนึงก็ต้องขอโทษขออภัยครับเพราะว่าอยากบอก แบบตื่นเต้นนะครับหมายถึงว่า เดี๋ยวฟังเมื่อกี้กลับมาบอกตอนนี้ก็ให้ทุกคนได้พิจารณาเบิ่ง มันเป็นบรรยากาศแบบสดๆครับ อาจจะแปลกหูแปลกตาไปหน่อยแต่ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะอาจจะถูกเลขก็ได้มื้อนี้ก็เป็นความฝันของซ้อนะครับเป็นความฝันของซ้อไม่ใช่เลขลับวงใน คือซ้อนี่คือแกฝันยามไหนคือเลขมันเข้า3ตัว แทบจะตลอดนะครับลองจดไว้ก็ได้เผื่อเลขแปลกๆอาจจะมาเลขอีกยังสิมาเบิ่นอีก9711ครับนี่คือทะเบียนรถป้ายแดงรถ4ประตูก็คันสีแดงครับสอแล้วก็ขับมาจากโชว์รูมแล้วก็เอามาจอดอยู่ที่บ้านเลยครับ จอดให้เฮียตี๋เบิงเลยเฮียตี๋ยังตกใจเนาะว่าเอารถมาจากไสซอแกก็บอกว่ารถใหม่ไปออกรถใหม่มา คนมีเงินครับเนาะ ไปเฮ็ดหยังกับออกปึ๊บเปิบมาเลย ทั้งโชว์รูมมีแค่คันเดียวนะเพิ่นว่าในความฝัน ทั้งโชว์รูมมีแค่คันเดียว4ประตูสีแดงจอดอยู่คันเดียวและก็เอาคันนั้นเลยครับในความฝันมันนะ ทะเบียนรถมันกับแปลกโพดเป็นทะเบียนเลขเบิ้ลครับ11 9711ครับ หรือจะมา91111บ่9777บ่นะครับลองลุ้นบ้างครับ16ตุลากับคอยตรงครับโชคดีมันๆครับ กับเลขตัวใดที่เข้ามาเขาก็จดไว้ครับแต่ถ้าเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับจดไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางครับเดี๋ยวเราลุ้นเลขโค้งสุดท้ายจากเฮียตี๋อีกรอบนึงครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ